สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาเปิดออเดอร์นะคะ กิ่งตอนส้มโอทับทิมสยาม แล้วก็ต้นเสียบยอด เปิดออเดอร์ตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ มีจำนวน กิ่งตอนมี1,000กิ่งนะคะ แล้วก็ต้นเสียบยอด1,000กิ่ง ถ้าใครสนใจก็ออเดอร์ไว้ได้นะคะ ก็จะตัดได้ประมาณสิ้นเดือนมกราคมนะคะ ถึงกลางเดือนกุมภาค่ะ ใครสนใจก็ออเดอร์เข้ามาได้นะคะ ใครใช้เยอะมีราคาส่งให้นะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0808901517 ค่ะ จากสวนของเราเองนะคะ สวนสุวรรณรัตน์ค่ะ กิ่งตอนสวยๆ แล้วก็ต้นเสียบยอดสวยๆนะคะ ใครสนใจก็โทรมาติดต่อกันได้นะคะ จากสวนโดยตรงค่ะ สวนอยู่ที่อำเภอปากพนังนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ รับประกันว่ากิ่งพันธุ์แท้แน่นอนนะคะ ออกจากสวนเรารับประกันแท้ 100% ค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ยังเปิดออเดอร์อยู่นะคะ เพราะว่าเรากำลังชำอยู่ค่ะ
ต้นนี้เราปลูกไว้
ก็
25 วันที่แล้ว
ทำกิ่งตอนก็ประมาณ1,000กิ่งนะคะ แล้วก็ต้นเสียบยอดก็ประมาณ
ค่ะ
1,000 ต้นนะคะ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0808901517 ค่ะ
ลูกค้าที่ได้แบบใบ
ตัวนี้เป็นต้นเสียบยอดนะคะจากสวนของเราเองค่ะ
แบบมีใบเนื้อตรง ต้องประมาณนี้นะคะ มันจะแตก
ใบมันจะไม่มีนะคะ ตรงนี้แต่ว่ามันจะแตกยอดใหม่นะคะ จะแตกยอดเร็วมากค่ะ พอเราลงดินแล้วเนี่ยรากมันจะเดินได้เร็ว แล้วก็ลำต้นจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้มีรากแก้วมันจะหากินได้ดีมากค่ะ
หนึ่งยอดก็คือหนึ่งลูกนะคะ
เราจะใช้ยอดแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ